สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลอดทารกนะคะในท่า ROA ค่ะ ค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็น engagement ค่ะ ส่วนนำของทารกนะคะจะเคลื่อนลงสู่อุ้งเชิงกรานนะคะ ต่อไปค่ะก็คือ flexion นะคะ ศีรษะของทารกก็จะก้มคางชิดกับอกนะคะ เปลี่ยนจากเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะจาก SO เอ้ย OS นะคะ เป็น SOB ค่ะ ขนาด 9.5 เซนนะคะ เมื่อก้มไปแล้วนะคะ ก็จะเกิดขั้นตอนต่อไปก็คือ internal rotation ค่ะ ทารกนะคะจะหมุนศีรษะภายในอุ้งเชิงกรานนะคะ ตามเข็มนาฬิกา 45 องศาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะเกิดขั้นตอนต่อไปก็คือ extension นะคะ ก็คือการเงยของทารกนะคะ โดย occiput นะคะก็จะชิดกับ pubis symphysis ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ และ protrusion นะคะ ก็คือการหมุนศีรษะของทารกทวนเข็มนาฬิกานะคะ 45 องศานะคะ ให้กลับไปอยู่ในท่าเดิมค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คือ external rotation ค่ะ หมุนศีรษะของทารกนะคะ ทวนเข็มไป 45 องศาค่ะ โดยไหล่ของทารกนะคะ ก็จะเป็น AP diameter นะคะ หลังจากนั้นจะเกิด expulsion นะคะ ก็คือทารกคลอดนะคะ โดยเราจะคลอดไหล่ของทารกด้วยค่ะ ไหล่บนของทารกนะคะ เราก็จะโน้มตัวลงด้านล่างค่ะ แล้วไหล่ล่างของทารกก็จะโน้มตัวขึ้นด้านบนนะคะ แล้วนำมือนะคะมาประคองศีรษะของทารกไว้ค่ะ แล้วก็ทารกก็จะคลอดนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ